ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันต่อนะคะกับอาจารย์มาลัยนะคะกับ Bifidobacterium Animalis ที เอ วัน นะคะจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้โปรไบโอติกกันต่อค่ะอาจารย์คะแน่นอนวันนี้นะคะเอิญได้อ่านมาค่ะว่าจริงๆแล้วเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้เขาสามารถที่จะยึดเกาะเยื่อบุในลำไส้ของเราได้เขายึดเกาะยังไงคะอาจารย์
ค่ะ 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 ปกติจุลินทรีย์กลุ่มนี้เนาะเขาเป็นจุลินทรีย์ในลำไส้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
ความสามารถในการยึดเกาะหรืออะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ชนิดแล้วแต่สายพันธุ์
ค่ะ
แต่ว่าจุลินทรีย์ Bifidobacterium animalis ที เอ วัน ตัวนี้เนี่ยค่ะ ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถยึดเกาะเยื่อบุของลำไส้ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการที่จะยึดเกาะได้เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งที่ช่วยทำให้เขาสามารถอยู่ได้ในทางเดินอาหารของเรา
อื
การอยู่ของเขาเนี่ยทำให้เขาแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้นะ
ม และการยึดยึดเกาะนะที่เนี้ยเฉพาะจุลินทรีย์ตัวดีไหมคะอาจารย์มีจุลินทรีย์ตัวร้ายยึดเกาะไปด้วยไหมคะ
คือจริงๆการยึดเกาะมันจะเป็นความสามารถของจุลินทรีย์แต่ละชนิด
ค่ะ
ตัวร้ายก็ยึดเกาะได้
อื
นะคะ ตัวร้ายก็บางตัวก็ยึดเกาะแล้วไม่พอยังต้องลุกลามเข้าไปอีก
ม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงเอาคุณสมบัติความสามารถในการครองถิ่น
ค่ะ
หรือว่าความสามารถในการยึดเกาะเนี่ยมาเป็นข้อดีของจุลินทรีย์กลุ่มนี้ เพราะว่าเชื้อตัวที่ไม่ดีที่เข้ามาที่จะมาแบบหาที่ยึดเกาะ
ค่ะ
หรือหาที่แทรกบุกรุกเข้าไปในร่างกายในเซลล์ของร่างกายเนี่ยเขาก็ยึดเกาะไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นครอบครองไว้หมดแล้วนะคะ
อ๋อ เขาเป็นเจ้าถิ่น อือหือ
อันนี้คือข้อดีของคุณสมบัติในการยึดเกาะ
ค่ะ
ช่วยตัวเองให้มีถิ่นฐานตั้งรกรากตั้งพื้นที่
พื้นที่
แบ่งตัวเพิ่มลูกหลาน
ค่ะ
แล้วยังช่วยป้องกันเชื้อตัวอื่นที่เข้ามาให้ยึดเกาะได้ยากขึ้น เพราะว่ามีเจ้าถิ่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะที่อาจารย์เล่าเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราก็ต้องมีจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นเจ้าถิ่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเจ้าถิ่นใช่
ครองในผนังเยื่อบุลำไส้ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะด้วยการเติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าสู่ร่างกาย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
ด้วย Bifidobacterium animalis ที
่
เอ วัน นั่นเองนะคะแล้วทีนี้ค่ะเขามีการยับยั้งเชื้อก่อโรคยังไงแล้วก็มีการป้องกันยังไงอยากให้อาจารย์เล่าขยายความตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ถ้าเรามองในแง่ของตัวจุลินทรีย์นะคะ
ค่ะ
จุลินทรีย์แต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จุลินทรีย์กลุ่ม Bifidobacterium animalis เนี่ยเขาสามารถสร้างกรดออกมาได้ ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มของกรดแลคติกนะคะ กลุ่มนี้มันก็แล้วแต่ว่าชนิดไหนอย่างไรเชื้ออะไรเนี่ยค่ะ
อืม
ก็แตกต่างกันออกไป การสร้างกรดออกมาเนี่ยทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณนั้นเนี่ยหรือว่าในทางเดินอาหารของเรา มีความเป็นกรดอ่อนๆ ความเป็นกรดเล็กน้อยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เชื้อตัวอื่นเขาโตได้ไม่ดี แต่ว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้มีข้อดีคือเขาโตได้อยู่แล้วในความเป็นกรด เพราะว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นของเขามาตลอด
อืม
เขาอยู่ได้แต่ตัวอื่นอยู่ไม่ให้ได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งในการที่จะช่วยยับยั้งเชื้อที่จะก่อโรค
ค่ะ
หรือนอกจากนั้นถ้าเรามีจุลินทรีย์กลุ่มนี้เยอะๆในร่างกายเราเนี่ย การใช้อาหาร จุลินทรีย์เขาต้องเติบโต เขาต้องใช้อาหารในร่างกายเรา
ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตในร่างกายเราเขาก็ต้องการการเติบโตเหมือนกับเรา
เป็นสิ่งมีชีวิตในร่างกายเรา ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีอยู่เยอะแล้วเนี่ย ตัวอื่นเข้ามา เช่นเชื้อก่อโรคเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เชื้อก่อโรคก็ไม่ค่อยมีอาหารแล้ว เพราะว่ามีเจ้าถิ่นครองอยู่
อืม
เชื้อก่อโรคก็โตได้ยาก
ค่ะ
อันนี้คือทำให้ยับยั้งการติดเชื้อได้ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเขาสามารถสร้างสารยับยั้งจุลินทรีย์ตัวอื่นได้
ยังไงคะอาจารย์
สารยับยั้งเขาเรียกว่าเป็นสารที่ต่อต้าน
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร antimicrobial substance ซึ่งเป็นสารที่จะไปยับยั้งจุลินทรีย์อื่นนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์บางตัวที่เป็นตัวดีจะสร้างได้ โดยหลักของเขาเขาสร้างกรดออกมาได้
ค่ะ อืม
ความเป็นกรดนี่แหละ จะไม่ดีสำหรับเชื้อตัวอื่นแต่ตัวเขาอยู่รอดปลอดภัย
อืม เป็นเกราะป้องกันตัวเขาเอง
คุณสมบัติเป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ทำให้สิ่งนี้เป็นตัวช่วยในการยับยั้ง การติดเชื้อ
เชื้อ
ป้องกันการติดเชื้อได้
อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามองได้ได้หลาย
ืม
ๆ ประเด็นของคุณสมบัติของเชื้อ
ค่ะ
เมื่อกี้มองเรื่องของการยึดเกาะได้ทำให้ตัวเองครองถิ่น
ค่ะ
ตัวอื่นเข้ามาก็ไม่มีที่จะอยู่ก็ถูกขับออกไป
อืม
หรือในแง่ของการสร้างสารบางอย่างออกมา เช่นมองภาพทั่วไปคือสร้างพวกกรดออกมา ทำให้สภาพแวดล้อมตรงนั้นมีความเป็นกรดนิดนึง เชื้ออื่นๆก็โตยาก อันนี้ค่ะคือคุณสมบัติของเขา
ค่ะ
อีกอันนึงคือเขาอยู่เยอะๆใช่ไหมจำนวนเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
อาหารก็มีอยู่จำกัด
เขาจะเบียดกันไหมคะ อยู่อย่างงั้น <chuckles>
ใช่เขาก็เบียดกันด้วย เพราะฉะนั้นหาพื้นที่อยู่ไม่ได้ หรืออยู่เยอะๆก็แย่งอาหารกันกิน
ค่ะ
เนาะ ตัวอื่นที่อยู่อยู่แล้วเขาก็มีอาหารเพียงพอแล้ว ตัวเข้ามาทีหลังก็ไม่มีอาหารทำให้ไม่ค่อยโตตัวอื่นอันนี้ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะไม่มีอาหาร อืม อ
มองภาพแบบนี้
ืม
ค่ะ
เห็นภาพชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจุลินทรีย์ที่ดีโปรไบโอติกนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะไปยึดเกาะติดผนังลำไส้
ใช่ค่ะ
หรือว่าเยื่อบุในลำไส้ของเราได้เป็นการยึดครองเมืองได้นั่นเองนะคะและที่สำคัญยังช่วยป้องกันเชื้อก่อโรคหรือว่ายับยั้งเชื้อก่อโรคต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
เช่นจุลินทรีย์ที่ไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในลำไส้ของเราได้นะคะหรือเข้ามาเขาก็จะขับออกไปทางอุจจาระ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่หรือเข้ามา ถูกขับออกไป ใช่ค่ะ
นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่เรียกได้ว่าวิธีที่การที่การที่เราเนี่ยจะยับยั้งเชื้อก่อโรคนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้วยจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ อย่าง Bifidobacterium animalis ที เอ วัน นั่นเองค่ะใครนะคะที่อยากติดตาม
ค่ะ
อี พี ต่อไปนะคะ โอ้โห ยิ่งติดตามก็ยิ่งสนุกค่ะอาจารย์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหัวข้อต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามกันค่ะ
ค่ะ